สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับผม อัปเดตคูยางครับ ที่ปลูกใหม่อะครับ โอ้ เห็นแล้วก็น้ำตาตกครับผม เป็นหยังล่ะจารย์ตี้ สิถาม ฝนตกลงมาวันที่ 19 เมื่อวานนี่ครับ เลยต่อมัน 24 ชั่วโมง ฝนมันตก เพิ่งหยุดบางยานี่ วางบ่าย 3 นี่ เบิ่งสภาพครับ สะลงเบิด มันเป็นดินทรายเนาะ สงสัยต้องวางแผนใหม่ละ ตูนเอ้ย อาจจะได้เสียเงินอีกสัก 3,000 หรือ 5,000 พุ้นละ ให้ตู้อ้วนมาซ่อมคูให้ คันบ่ซ่อมก็คือถิ่มเบิดทุกอย่างที่ลงมือไป ต้องหาแนวมาปลูกใส่ กำลังคิดอยู่ กำลังใส่หัวเสียงเหมียงอยู่ว่าสิเอาอิหยังมาปลูกใส่ อาจสิเอา อาจสิเอาอันนี้ก็ได้ เอาข้าวมาปลูกใส่ มันจำเป็นเพื่อยึดคูยาง เพราะว่าคันเอาหญ้ามาปลูกใส่ เฮาก็สิยากนำตัดหญ้าอีก คันเอาข้าวมาปลูกใส่ เฮาก็สิได้ข้าวพร้อม ได้ข้าวพร้อม รถเกี่ยวข้าวบ่ได้ก็มือเกี่ยวเอาแหละ นี่ทั้งเบิดนี่ 11 คูนี่ เฮาว่านี่คูละสอบนี่ได้อยู่เด้ คูละ 2 สอบนี่ได้อยู่เด้นี่ คันเฮาปลูกดีๆ เอาเครื่องหยอดเอา หยอดดีๆ นี่ แล้วก็ต้องยอมลงทุนน่ะ จักหน่อย แม้ว่าลงทุนแฮง กับลงทุนซ่อมคู เบิ่งเลยพุ้น สระมึงเห็นบ่ไกลๆ พุ้น ลงเบิดด้านข้างลงเบิด ปลูกเบิดนี่ อันด้านข้างนี่ก็สิหว่าน สิหยอดเทื่อละหน่อย เยาะแยะเยาะแยะไป ตีนคูนี่ก็สิใส่มันตรงแถวไปเลย มันจำเป็น เบิ่งแหน่ เทื่อเดียวเด้นี่ ฝนตกเทื่อเดียวเด้นี่ ลงหมดแล้ว กองหยวกเลยขี้ดินทรายเนาะ เบิ่งแหน่ อธิบายให้น้องฝ้ายฟัง ได้เสียเงินเพิ่มอีก บ่ 3,000 ก็ 5,000 ละ คือต่อรองราคาก่อน คันเจ้าใจดีแล้วก็สิให้เพิ่นเห็นบ่ ขาดซื่อบือได้หม่องนั้นเห็นบ่ น้ำเซาะลง ต้องเฮ็ดใหม่ ต้องวางแผนใหม่ เอาแค่นี้ล่ะ หรือบ่ซั้นปีหน้าอาจสิได้หากระสอบทรายมาใส่ ก็หากระสอบมาใส่ หรืออาจสิเป็นปีนี้ก็ได้ กระสอบก็สิหลายสอบอยู่เด้นี่ตุน หลายสอบอยู่ หลายสอบพอสมควรอยู่ ให้ตู้อ้วนเฮ็ดให้แล้วกันเนาะ เคลียร์แล้ว คันตู้อ้วนมันสิถืกกว่าหมู่เด้ สถานการณ์นี่ครั้งเดียวนะนี่ ตกแค่นี้ ขนาดฝนนี่แฮ่งสิหนักกว่านี้อีก มันจำเป็นต้องหาแผนรับมือละ อาจจะเอาข้าวมาปลูกใส่ โอเค แค่นี้ละ บ่แม่นหยังดอก แค่โทรรายการสถานการณ์ให้ฟังว่า ปัญหามันเกิด เฮาก็ต้องแก้ไข เบิ่งในหุ่นเซาะลงด้านข้าง เห็นบ่ คูแต่ละหม่อง เห็นบ่ เซาะลงเบิด เห็นบ่ พุ่นสวูสวีกันเห็นนะ พุ่น หาวิธีแก้ไข บ่ซั่นมันสิบ่เป็นร่องน้ำ <laughs> คูเฮาสิเหลือพอ 2 เมตรเด้นี่ โอเคครับ แค่นี้แหละครับ